สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะ ประจำราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนมีนาคมพศ 2567 นะคะ การดูดวงนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอนิ่มบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอเม้นรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวหมอขออนุญาตนะคะทำสมาธิในการตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอด้วยนะ จะเป็นการดูดวงในด้านการงาน การเงินชีวิตคู่ครอบครัวคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคนโสดสนิทในด้านสุขภาพร่างกายว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้างนะคะ ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ ในเดือนนี้นะ เรามาดูเลยการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานการเงินชีวิตคู่ครอบครัวนะคะ โสดไม่โสดเนาะสุขภาพร่างกายเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ เรามาดูกันเลยเนาะ สำหรับคนที่ราศีพฤษภนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้าง โอเค ค่อนข้างเด่นเลย โอเคค่ะ ในเรื่องการงานเดือนนี้นะคะ คุณค่อนข้างมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ชัดเจน หรือบางคนมาโอกาส ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนเปิดโอกาสให้คุณเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเดือนนี้นะคะ โอกาสประสบความสำเร็จสูงนะคะ หยิบจับอะไรพูดอะไรเป็นเงินเป็นทองในไพ่ใบนี้พูดไม่ว่าคุณจะพูดในด้านว่าขอความช่วยเหลือหรือว่าขอ เขาเรียกอะไรขอความเมตตาผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูหมดเลยนะเพราะคุณเนี่ยในไพ่ขึ้นมาค่อนข้างเด่นผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์แล้วก็มีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีนะคะ ท่านนำพาให้คุณเจริญหน้าที่การงานมากขึ้น มีความมั่นคงนะคะ มีความสมบูรณ์ในเดือนนี้จะทำอะไรหรือวางรากฐานในการทำงานกิจการอะไรดีหมดเลยในไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนนะคะ ใครทำงานที่เกี่ยวกับด้านก่อสร้างนะคะ สถาปนิกเนี่ยการงานจะมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ แม้กระทั่งทำงานเกี่ยวกับการดูแลเด็กเล็กนะคะเนอร์เซอรี่อย่างที่หมอบอกนะคะแม้กระทั่งการทำงานซูเปอร์สตาร์นายแบบนางแบบในเดือนนี้จะมีชื่อเสียงโด่งดัง หรือมีการงานหมุนเวียนเข้ามาเยอะขึ้นนะคะ ในไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนนะคะ คุณจะพูดอะไรนะคะ ปากเป็นเอกเลขเป็นโทคิดยังไงได้อย่างนั้นนะคะ แต่บางครั้งอาจจะมีความรู้สึกเหนื่อยท้อบ้างเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวมันก็ผ่านไปทุกปัญหาอุปสรรคมันมีให้เราเข้ามาพุ่งชนหรือแก้ไขนะคะ ท้อได้แต่อย่าถอยอุปสรรคบางอย่างมันอาจจะมีเข้ามาให้คุณเรียนรู้หรือว่าหาประสบการณ์ชีวิตทำอะไรให้ใจเย็นๆนะในเดือนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ดีหรือมีงานรออยู่นะคะ งานที่มีความมั่นคงมากขึ้นนะคุณวางรากฐานในการทำงานได้ดีค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็สนับสนุนดี เพราะว่ามันเป็นแก่นแท้ของการศึกษาหาความรู้ในการทำงาน ผู้ใหญ่เขาก็รักและเมตตาเรามากขึ้น เพราะคุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะคะปากคิดยังไงใจคิดอย่างนั้นเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่แบบเขาเรียกไม่มีเหลี่ยมเนาะไม่มีเหลี่ยมไม่มีคม ผู้ใหญ่ถึงเมตตาอุปถัมภ์คุณดีนะคะ เขาจะเกิดการรักเมตตานะคะ ยิ่งดีลงานกับผู้หญิงที่มีอายุมากนะคะ หรือผู้ชายที่อายุมากกว่าเราเนี่ยจะดีมากเลย การงานคุณจะเห็นชัดเจนนะคะ ถ้าใครคล้องนะคะ หลวงปู่ทวดหลวงปู่แหวนนะคะ หลวง จะบอกว่าหลวงปู่ดูก็ได้หรือว่าหลวงพ่อเงินนะคะจะนำพาโชคลาภการเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเข้ามาให้คุณแบบที่เห็นได้ชัดเลยนะคะเนาะอธิษฐานจิตตั้งนะโมสามจบแล้วกันระลึกถึง หลวงปู่ที่เราคล้องนะคะเราก็จะปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตเราด้วยเริ่มต้นใหม่ที่มีสิ่งแต่ดีๆเข้ามานะคะความเจริญรุ่งเรืองเนาะอ่ะมาดูในด้านของหรือจะบอกว่าคนที่ทำงานค้าขายเกี่ยวกับสิ่งบูชาก็ได้นะคะเดือนนี้คุณจะได้เงินแบบปังๆที่หมอบอกบูชาของบูชาก็คือ พระเครื่องก็ได้นะคะหรือว่าของขลังลักษณะประมาณนี้เดือนนี้จะค้าขายร่ำรวยเนาะอ่ะมาดูในด้านของคนที่มีคู่มีครอบครัวในเดือนนี้นะคะคนที่มีคู่มีครอบครัวนะในเดือนนี้คุณอาจจะมีการตัดสินใจอยากสร้างอะไรหรือวางรากฐานในครอบครัวหรือว่า จะบอกว่าบางคนบางกรณีอยากทำประกันให้ครอบครัวให้ภรรยาก็ได้ให้ลูกก็ได้ลักษณะประมาณนี้หรือว่าคุณทำงานได้จากการเก็บหอมรอมริบเอาเงินที่สะสมเนี่ยแบ่งให้ภรรยา 30-70% ก็ได้แล้วแต่นะคะในไพ่มันขึ้นมาค่อนข้างเด่นชัดหรือว่ามีของขวัญของกำนันของถูกใจมอบให้สามีภรรยาซึ่งกันและกันก็ได้นะคะหรือว่ารับขวัญหลานรับขวัญลูกหรือว่าวันเกิดอะไรสิ่งดีๆมันมีขึ้นมาเนาะในไพ่ค่อนข้างจะชัดเจนนะคะโอกาสประสบความสำเร็จสูงในเรื่องของครอบครัวนะคะมีความรักมีชีวิตคู่ที่ดีนะคะมีวาสนามีบุญนะคะมีบุญเก่าที่นำพาให้เรามาเจอกันและเจอคู่ชีวิตกัลยาณมิตรที่ดีร่วมกันเนาะมาดูในด้านของคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนนี้ตกลงปรงใจอยากคบหาดูใจกับใครนะคะเป็นความรู้สึกว่า ฉันรู้สึกว่าฉันชอบสเปคเลยเหมือนว่าอยู่ดีๆตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรสุดท้ายนะคะมาตกลงปรงใจพูดคุยกันแล้วถูกใจกันลักษณะคบหาดูใจค่อนข้างจะเป็นคนที่เจ้าเนื้อนิดนึงนะคะหรือว่าคนที่เขาบอกอะไรสายงานที่เกี่ยวกับการทำงานหรือว่าเขามีงานพิเศษในการออกกำลังกายในการทำจิมก็ได้นะคะครูสอนครูฝึกสอนได้หรือเราอาจจะไปปิ๊งปังในการที่เราไปเป็นเขาเป็นเทรนเนอร์เราก็ได้ลักษณะประมาณนี้ในการออกกำลังกายเราเลยชอบกันก็ได้ลักษณะประมาณนี้นะคะจะเป็นคนที่หุ่นกำลังรูปร่างดีค่ะสันทัดเนาะที่หมอบอกค่ะมันอาจจะตรงสเปคกับคุณด้วยก็ได้ที่หมอบอกนะคะก็ลองคบดูใจกันไปอาจจะอะไรลงล็อกมากขึ้นคุณอาจจะตัดสินใจมั่นหมายขอเป็นแฟนกันก็ได้นะคะในเดือนนี้เนาะมาดูสำหรับคนที่ โสดนะคะในไพ่ขึ้นมารู้สึกว่าเบื่อหน่ายกับความรักนะคะรักเก่าๆยังมีการมาลุมล้อมอยู่นะคะหรือว่าพอเราจะเปิดใจรักใหม่คนเก่าตามมาหึงหวงคือพอเขาเอางี้ก่อนว่าเลิกบอกเลิกเราก่อนแล้วจะมาหึงหวงเราเพื่ออะไรลักษณะประมาณนี้มีความหวงความหึงหวงตามส่องนะคะโลกโซเชียลออนไลน์ตามสตอรี่ต่างๆหรือตามดูต่อให้เขาเราบล็อกเขาไปแล้วเขายังตามดูในโลกโซเชียลอยู่นะคะเพราะอย่าคิดว่าคนคนนี้ไม่ดูนะเป็นคนที่ปากเขาเรียกอะไรปากร้ายนะคะปากร้ายปากไม่ตรงกับใจลักษณะประมาณนี้ตอนแรกบอกไม่เอาเราทิ้งขว้างเราหรือลักษณะไปมีคนอื่นพอเจอไปแล้วเจอคนไม่ดีจะกลับมาเสียดายเราอยากจะกลับมาคุณก็เลยไม่เปิดโอกาสในไพ่ใบนี้รู้สึกว่ารำคาญเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรนะแมงวันตอมอุจจาระค่ะมันน่าเบื่อวิ่ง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 อยู่ข้างหูมันรู้สึกรำคาญเนาะแล้วอยากจะตัดบทจบเราก็เลยเลือกที่จะอยู่คนเดียวอยากจะเดินหน้ามีคนใหม่ได้ไหมมีได้ในช่วงนี้แต่คุณจะรู้สึกว่าจิตใจมันยังไม่พร้อมหรือยังไม่ปกติมากกว่าถ้าเกิดจะมีจริงๆคุณจะเจอนะคะคนที่อาจจะมาในรูปแบบที่แบบว่า เป็นคนที่ดีมีภูมิฐานลักษณะประมาณนี้หุ่นกำยำถามว่ามีความหล่อความสวยในรูปแบบเขาหรือบางคนอาจจะเป็นพ่อม่ายลูกติดก็ได้แต่หน้าตาเขาดูดีนะที่หมอบอกค่ะอาจจะเป็นคนที่มีเชื้อสายก็ได้ในบางกรณีนะคะแต่เป็นคนดีเนาะ ค่อยๆคบดูใจกันถ้าเกิดคุณยังไม่พร้อมก็ศึกษาพูดคุยกันเป็นเพื่อนไปก่อนนะคะการเริ่มต้นมันเริ่มจากที่เรานะคะเราคิดดีทำดีเราก็จะได้แต่สิ่งดีๆเข้ามาอะไรที่เราตัดจบไปแล้วถ้ามันเป็นภาระความรู้สึกเราก็ปล่อยวางมันไปนะคะเริ่มต้นใหม่ไม่มีคำว่าสายเหมือนที่หมอบอกในทุกคลิปวิดีโอเนาะรักและเคารพตัวเองให้เกียรติตัวเองก่อนนะคะด้านโชคลาภจะมีเข้ามาจากเด็กนะคะจะบอกว่าจากเด็กผู้หญิงท้องก็ได้ที่หมอบอกนะคะหรือว่า ไปตามวัดเราอาจจะมีงานที่แบบว่ามีเพื่อนหรือว่ารุ่นพี่บอกให้ไปงานบวชงานบวชนะคะหรือว่าแม้กระทั่งงานสร้างโบสถ์สร้างวิหารเนี่ยคุณไปทำบุญร่วมกับเขาอาจจะมีโชคมีลาภจากเขาเรียกอะไรหางธูปหางอะไรอย่างเงี้ยได้คุณอาจจะได้โชคได้ลาภมาจากตรงนี้ที่หมอบอกมาก็เด็กให้โชคคนท้องให้โชคนะคะคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องโชคลาภเหมือนกันแต่มันเป็นบุญวาสนาแต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคนอาจจะได้มากได้น้อยที่หมอบอกนะคะแล้วก็ระวังในด้านสุขภาพเนาะท้องอืดท้องเฟ้อค่ะกล้ามเนื้ออักเสบนะคะหรือว่าแมลงสัตว์กัดต่อยนะคะลักษณะประมาณนี้หรือว่าแม้การเดินทางมากๆปวดเมื่อยเนื้อตัวกล้ามเนื้อระบบกล้ามเนื้อนะคะเอ็นลักษณะประมาณนี้เนาะถ้าขับรถขับลาในการเดินทางบ่อยๆก็ต้องยืดเส้นยืดสายหรือไปนวดบ้างนะคะหรือเข้าสปาบ้างสักเดือนหนึ่ง2 ครั้งก็ได้ที่หมอบอกสุขภาพร่างกายเราจะได้ดีขึ้นนะคะรักและให้เกียรติตัวเองเคารพนะคะเชื่อในสิ่งที่เราทำอยู่ปฏิบัติเราคิดดีทำดีคุณก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาถ้าเกิดจะทำบุญทำทานก็สร้างโบสถ์วิหารนะคะหล่อพระอะไรเงี้ยคุณทำไปเลยนะคะจะเป็นบุญบารมีของคุณที่หนุนนำให้คุณมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงการงานเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นแล้วก็พบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะเมตตาปราณีนะเพราะว่าดวงคุณมากับพระมากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะหรือเราเอาจะเกิดมาจากเขาเรียกอะไรนะ ก้นข้าวบาทพระก็ได้วัดใกล้ๆบ้านเราลักษณะเนี้ยเคยเป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อท่านมาเนี่ยค่ะท่านก็ปกปักรักษาคุ้มครองเรานะคะขอให้คุณคิดดีทำดีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานประสบความสำเร็จนะคะมีชื่อเสียงโด่งดังนะร่ำรวยทุกคนค่ะหมอนิ่มอนุโมทนาบุญด้วยค่ะบุญรักษาขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ